เรากับเพื่อน
KMM TH
ลองเข้าไปบ้านร้างท้ายซอยที่เขาว่าเฮี้ยนเพื่อท้าพิสูจน์ ข้างในมืดสนิท ฝุ่นจับหนาเตอะ แต่เรากลับได้ยินเสียงแว่วๆ ดังมาจากชั้นบน มันคือเสียงกระดิ่ง เสียงเล็กๆ ใสๆ เหมือนกระดิ่งเด็กเล่นที่กำลังถูกเขย่าช้าๆ เรามองหน้ากันก่อนจะค่อยๆ ก้าวขึ้นบันไดไม้ผุพังไปตามเสียงนั้น พอถึงหน้าห้องหนึ่ง เสียงกระดิ่งก็ดังชัดขึ้น เหมือนอยู่หลังบานประตูตรงหน้าเรา ทันใดนั้น ประตูเก่าๆ ก็แง้มออกเองช้าๆ แล้วเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นใกล้ตัวเรา เหมือนอยู่ข้างหลัง ขนลุกซู่ เรากับเพื่อนรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นแบบไม่คิดชีวิต โดยไม่คิดชีวิต โดยไม่หันกลับไปมอง เสียงกระดิ่งยังคงก้องอยู่ในหูเราไปอีกนานแสนนาน ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง